นัดเราไปกินข้าวที่นอกโรงเรียนกันไหม วันนี้เราไปกินข้าวที่นอกโรงเรียนกันนะ นี่มันก็เที่ยงแล้วชักหิวแล้วสิ
โอเค ไปก็ไป
ขณะที่พวกเธอกำลังจะไป ก็เจอกับผอ.
นี่พวกเธอกำลังจะไปไหนกันน่ะ บอกมาสิ ว่าพวกเธอกำลังจะไปไหน นี่มันก็เที่ยงแล้วนะ ทำไมไม่ไปกินข้าว
คือว่าพวกหนูจะไปกินข้าวกันที่นอกโรงเรียนน่ะค่ะ
อ๋อ ได้ แต่รีบไปแล้วก็รีบมานะ
เอาให้เต็มที่ไปเลยนะเพื่อน วันนี้ฉันเลี้ยงเอง
ไหนว่ามากินข้าวเนี่ย ชวนกินของหวานทำไม
เออน่าแก ของหวานมันก็อิ่มเหมือนกันนั่นแหละ อีกอย่าง ช่วงเนี้ยลดราคาด้วย
เออเออ โอเค โอเค
วันนี้อ่ะเราจะพักกันที่นี่นะ
โอเคจ้าเพื่อนรัก
และที่นี่ก็คือที่ที่สองสาวจะมาพัก นี่ฉันหิวแล้วอ่ะแก
ฉันก็หิวเหมือนกัน เดี๋ยวฉันออกไปซื้อของกินนะ แกรออยู่ที่นี่แหละ
และนี่ก็นานมากแล้วที่เพื่อนของเธอก็ยังไม่กลับมา เอ๊ ทำไมป่านนี้ยังไม่กลับมาอีกนะ เมื่อเพื่อนของเธอยังไม่มา เธอก็เลยตัดสินใจที่จะไปนอนรอ และในขณะที่เธอนอนอยู่ ก็ได้ยินเสียงคนหัวเราะ แต่แล้วก็มีร่างร่างหนึ่ง เข้ามาทับร่างกายของเธอ และที่มือก็กดคอเธอเอาไว้ เธอพยายามดิ้นอย่างสุดแรง แต่ก็เปล่าประโยชน์ ไม่ว่าเธอจะทำวิธีไหนก็ไม่ได้ผล ร่างกายของเธอในตอนนี้ขยับไม่ได้ เหมือนกับเป็นอัมพาตไม่มีผิด และแล้วนัทก็ได้กลับมา
นี่แกรอฉันนานไหมฉันกลับมาแล้วนะ เฟิร์น แกทำอะไรอยู่เนี่ย รีบไปจัดอาหารดีกว่า
นัทจึงได้รีบไปจัดอาหาร ในเมื่อมันไม่มีทางเลือก เธอก็ได้ตัดสินใจ ที่จะท่องนะโมตัสสะ หากหนูยังมีความดี ได้โปรดคุ้มครองหนูด้วยเถอะ เมื่อเธอพูดจบ ร่างนั้นก็พลันหายไป
ซื้อมาตั้งเยอะกินคนเดียวคงไม่หมดแน่นอน
นัทจึงได้นั่งรอเฟิร์นจนกว่าเธอจะเข้าห้องน้ำเสร็จ นี่แก ฉันมีเรื่องอะไรมาเล่าให้ฟังด้วยแหละ คือฉันนอนอยู่ดีๆนะ ก็มีผู้หญิงแก่คนนึงมาทับร่างกายของฉันไว้ ฉันขยับตัวไปไหนไม่ได้เลย ฉันคิดว่าฉันเกือบตายแน่ะ
อ้าว เฟิร์น แกไม่ได้เข้าห้องน้ำหรอกเหรอ น่ากลัวจังเลย ฉันก็คิดว่าแกปวดฉี่ซะอีก ฉันว่าพรุ่งนี้เราไปทำบุญกันดีกว่าไหม เผื่อจะมีอะไรดีขึ้น
ฉันว่าก็ดีเหมือนกันนะแก พรุ่งนี้ก็เป็นวันเสาร์ด้วย และเธอก็ได้ตัดสินใจว่าวันพรุ่งนี้จะไปทำบุญ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่องผีอำแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ